อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ คณิตศาสตร์ ป หก เล่มสอง บทที่ เจ็ด รูปหลายเหลี่ยมค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวทค่ะ อยู่ในหน้าที่ สี่สิบเก้า อ่ะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็จะเป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ซึ่งก็จะมีสี่เหลี่ยมอยู่ สาม ชนิดค่ะ นั่นก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมจัตุรัส และสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ ซึ่งสี่เหลี่ยมทั้ง สาม ชนิดนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากค่ะ จึงจะมีสูตรการหาพื้นที่ ที่ไม่เหมือนสี่เหลี่ยมชนิดอื่นๆนะคะ แต่ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีสูตรในการหาพื้นที่อีกอันหนึ่งก็คือด้านคูณด้านใช่ไหมคะ ส่วนพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือความสูงคูณความยาวของฐานใช่ไหมคะ แต่อันนั้นในกรณีที่ให้เพียงความยาวของด้านแล้วก็ความสูงมาค่ะ แต่ในกรณีที่เขาให้ความยาวของเส้นทแยงมุมมา เราจะต้องใช้สูตรนี้ในการหาพื้นที่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนสูตรพื้นที่กันก่อนเลยค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว อ่ะ อันนี้ก็จะสามชนิดเลยเนาะ เขียนไปเลยสามชนิด จัตุรัสก็ใช้ได้นะคะ หรือขนมเปียกปูนก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ สูตรของสี่เหลี่ยมทั้งสามชนิดนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมค่ะ ก็คือในสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ยก็จะมีเส้นทแยงมุมสองเส้นใช่ไหมคะ เราก็นำความยาวของเส้นทแยงมุมสองเส้นนั้นมาคูณกันค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมทั้งสามชนิดนี้โดยใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมในการเข้ามามีส่วนช่วยในการหากันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าว วี โอ แอล เค นะคะ ซึ่ง วี แอล วี แอล ก็คือ ก็คือเส้นนี้ค่ะ เราก็ลากเลยค่ะ วี แอล นะคะ จะยาว หก เซนติเมตรค่ะ ส่วน เค โอ จะยาว สามจุดห้า เซนติเมตร อ่ะ เราก็ลากไว้เลยค่ะ เส้นทแยงมุมจะตัดกันเป็นมุมฉากตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มการใช้สูตรนี้ในการหาพื้นที่กันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะ ก็เขียนเลยพื้นที่ สี่เหลี่ยม วี โอ แอล เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุม เวลาเราหาพื้นที่ทุกครั้งเนี่ยให้เราเขียนสูตรทุกครั้งเลยนะคะ อ่ะพอเราเขียนสูตรไปแล้วเราก็จะมาแทนค่ากันเลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุมสองเส้นคูณกันก็คือ หก กับ สามจุดห้า แล้วก็เขียนเรียงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูค่ะว่ามันจะมีบางคู่ที่สามารถตัดทอนได้ก็คือ สอง กับ หก ค่ะ ใช้แม่สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ตัวเศษก็จะเหลือ หนึ่ง คูณ สาม คูณ สามจุดห้า ค่ะ อันนี้ก็นักเรียนก็สามารถไปหาผลคูณกันในกระดาษทดได้เลยนะคะ สามคูณห้าได้สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สามคูณสามได้เก้า บวกทดหนึ่งเป็นสิบ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ เราก็จะได้พื้นที่ก็คือ สิบจุดห้า ตารางเซนติเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวย่อนะคะ อย่าลืมตอบเลขไทยค่ะ อ่ะทีนี้เสร็จแล้วในข้อที่หนึ่งไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูกันในข้อที่สองค่ะ สี่เหลี่ยม ดลมต อ่ะเราก็เขียน เขียนสูตรไว้ก่อนเลยค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยม ดลมต จริงๆแล้วถ้าเราเขาให้ความยาวด้านแต่ละด้านมาก็ใช้ด้านคูณด้านได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในข้อนี้ค่ะเขาให้เป็นความยาวของเส้นทแยงมุมมาก็คือเส้นทแยงมุมเนี่ยยาวเส้นละสี่เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะเขียนสูตรก่อน หนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราย้อนไปดูในรูปนิดนึงค่ะ เราจะลากเส้นทแยงมุม เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงลอตอกับส่วนของเส้นตรงดอมอเนี่ยยาวเท่ากันเลยก็คือสี่เซนติเมตร อ่ะเราก็ลาก ตรงนี้มันจะตัดกันเป็นมุมฉากเห็นไหมคะ อ่ะเราก็เขียนตัวเลขกำกับไว้นะคะ อ่ะทีนี้เราพอเราดูความยาวของเส้นทแยงมุมเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาแทนค่ากันเลยค่ะ ก็เศษหนึ่งส่วนสองก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ คูณผลคูณเส้นทแยงมุมก็คือสี่คูณสี่แบบนี้ค่ะ อ่ะ เราเลือกคู่ใดคู่หนึ่งตัดทอนนะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ตัวเศษเหลือหนึ่งคูณสองคูณสี่ได้ แปด ตารางเซนติเมตรค่ะ ตอบเลขไทยด้วยค่ะว่า แปด ตารางเซนติเมตร อ่ะ เสร็จแล้วไปดูกันที่ข้อที่สามเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนค่ะ ซึ่งเขาบอกมาว่าด้านตวเนี่ยยาว ห้า เซนติเมตร อ่ะ เราก็ลากเลยค่ะ และด้านรจยาว สาม เซนติเมตร ลากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมฉากนะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราทราบเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นแล้วเราก็มาหาพื้นที่ได้เลยค่ะ พื้นที่ สี่เหลี่ยมอะไรคะ ตรวจ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม อ่ะ ก็จะยาวนิดนึงนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาแทนค่าค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุมในที่นี้คือ สาม กับ ห้า ใช่ไหมคะ ก็ สาม คูณ ห้า ได้เลย อ่ะ อันนี้มันไม่สามารถตัดทอนได้เนาะ ก็ ตัวเศษคูณ กับตัวเศษเลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง คูณ สาม คูณ ห้า หนึ่ง คูณ สาม คูณ ห้า ได้อะไรคะ ได้ สิบห้า ส่วนสอง สิบห้า ส่วนสองนี้นะคะ ถ้าเราไปหา คำตอบหรือหาการหารในกระดาษทดนะคะ ก็ครึ่งหนึ่งของ สิบห้า ก็คือ เจ็ดจุดห้า ค่ะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ ก็ตอบเป็นเลขไทยได้เลย ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ จากลักษณะที่เขาให้มาแบบนี้นะคะ ให้เส้นทแยงมุม ส่วนของเส้นตรง เจ เค และส่วนของเส้นตรง อี โอ ยาว สี่จุดแปด อ่ะ เราก็ลากเลยค่ะ ตรงกลางนี้เส้นทแยงมุมตัดเป็นมุมฉากนะคะ อ่ะ เราก็เขียนเลยพื้นที่ สี่เหลี่ยมอะไรคะ เจ โอ เค อี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณ เส้น ทแยงมุม อ่ะเราก็แทนค่าในสูตรเลยค่ะ หนึ่งส่วนสองคูณ ผลคูณเส้นทแยงมุมในที่นี้ยาว สี่จุดแปด ทั้งสองอันเลยค่ะ อ่ะอันนี้เราตัดทอนได้เนาะ ถึงเป็นทศนิยมเราก็ตัดทอนได้เนาะ มันเป็นเลขคู่ค่ะ สองตัดสองได้หนึ่งครั้ง สองตัด สี่จุดแปด ได้ สองจุดสี่ ค่ะ ทีนี้เราก็จะเหลือ หนึ่งคูณ สองจุดสี่ คูณ สี่จุดแปด อันนี้ผลคูณออกมาจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เราก็ไปคูณในกระดาษทดค่ะ ได้คำตอบคือ สิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเซนติเมตรค่ะ อ่ะ ก็ตอบเป็นเลขไทยด้วยค่ะ สิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเซนติเมตร อ่ะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะว่า พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ที่พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นตัดกัน ก็คือเส้นทแยงมุมเนี่ยตัดกัน ตัดกันแล้วตรงกลางเกิดมุมฉากแบบนี้มีอยู่สามชนิด อ่ะ ก็คือ ก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ในกรณีที่โจทย์ให้เป็นความยาวของเส้นทแยงมุมมา หรือสั่งให้เราหาพื้นที่โดยใช้ความยาวของเส้นทแยงมุม เราก็จะใช้สูตรนี้เลยค่ะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมค่ะ แต่ในกรณีที่ให้ความยาวของด้านมา กรณีที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ความยาวของด้านแต่ละด้านมา เราก็ใช้สูตรด้านคูณด้านได้เลย หรือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนให้ความสูงมาแล้วให้ความยาวฐานมา เราก็ใช้สูตรความสูงคูณความยาวฐานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ